สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเอาชิ้นส่วนของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์สังฆาฏิมีหู ซึ่งมีการแตกการบิ่นมาให้พิจารณากันนะครับ ชิ้นส่วนทั้งสองชิ้นนี้ก็จะมีความใหญ่ประมาณเท่ากับหัวไม้ขีดสองหัวต่อกันนะครับ ชิ้นส่วนด้านซ้ายมือเรานั้นก็จะเห็น สี ของเนื้อ บริเวณผิวด้านนอกนั้นก็จะมีความมันวาว ส่วนด้านล่าง ก็จะมี สีคล้ำดำ เนื่องจากอยู่บริเวณด้านข้างที่มีการตัด และการตัดนั้นก็มีรอยแยก อากาศก็เข้าไปในรอยแยกนั้นก็จะทำปฏิกิริยา สีก็จะออกมาคล้ำๆ เนื้อก็จะมีการพรุน การยุ่ยเล็กน้อย ส่วนด้านบนนั้น เนื้อก็จะแกร่ง สีก็จะนวลเข้ม ซึ่งจะแตกต่างกันนะครับ แม้ชิ้นเดียวกันสีของเนื้อก็แตกต่างกัน แล้วแต่สภาพ ส่วนด้านขวามือนั้น ก็จะเป็นอีกชิ้นที่ต่อเนื่องกันนะครับ ด้านขวามือเราก็จะเห็นได้ สีของเนื้อนั้น ก็จะแตกต่างกัน สีก็จะมีความเข้ม ขาวเข้ม มีสีน้ำตาลปะปน เนื่องจาก เนื้อหามวลสารที่อยู่ด้านในนั้นทำปฏิกิริยา เนื้อจึงออกมาไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ขาวล้วน ไม่ขาวเสมอกัน เนื่องจากเนื้อหามวลสาร แล้วก็ยังมี รอยรูฟองอากาศที่อยู่ด้านใน ซึ่งอากาศก็จะเข้าไปได้และทำปฏิกิริยา เนื้อนั้นเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับ สีขาว ขาวนวล มีผงพุทธคุณ มีชิ้นส่วนของพระกำแพงชิ้นเล็กๆ สี ก็ไม่เท่ากัน ทั้งๆที่เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็พยายามจะให้ท่านเห็นได้ชัดเจน แต่มันก็ ทำได้แค่นี้นะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกล้องพันเอ็กซ์ที่เราใช้ดูกัน การถ่ายสองชิ้นนี้มันจะถ่ายยากหน่อยนะครับ เพราะว่าโฟกัสหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งชิ้นมันก็จะไม่โฟกัส แต่ก็พอให้ได้เห็นอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ ขอบคุณครับ